สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตีย่านะฮะอัปเดตข่าวสารช่วงเช้านะครับประจำวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับกลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมบวกปรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดจะเปิดบ้านพบกับบาเลนเซียนะครับเป็นลาลิก้าสเปนนัดที่ 11 ของฤดูกาลนะครับแต่ time zone เปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้จากตี 2ไปเตะตี 3คืนนี้เวลาตี 3ที่สนามเบนาเบลนะครับก่อนที่เราจะไปพบกับลิเวอร์พูลกลางสัปดาห์หน้าคืนนี้เจอกับบาเลนเซียก่อนในลาลิก้านะครับแล้วก็ส่วนเรื่องข่าวอัปเดตผมคิดว่าเมื่อคืนนะหลายๆคนก็อาจจะเห็นแล้วนะครับว่ากิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับได้รางวัลนักเตะรองเท้าทองคำนะครับวันนี้ผมพาไปเก็บตกนะต้องบอกว่าข่าวมันไม่ค่อยมีก็เลยพาไปเก็บตกนะครับภาพบรรยากาศนะครับรวมถึงบทสัมภาษณ์ของทางคิเลียนเอ็มบัปเป้นะแล้วก็ปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมคืนนี้กับบาเลนเซียนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะสำคัญมากๆคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเมื่อคืนโอ้โหก็ต้องบอกว่ามาดริด Talk on Friday สนุกมากอีกแล้วนะครับน้องอหลังเกมมากันนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับผมเพราะว่าเมื่อวานไปที่ช่องสมตัวเนาะลองไปดูกันได้นะครับเมื่อคืนไลฟ์สดสนุกจริงๆนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับขอฝากกันนะเช้าๆแบบนี้นะครับวันเสาร์ด้วยนะต้องทำดื่มแล้วนะครับสำหรับกาแฟนะ Hilltop Coffee Roaster นะครับเมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มราคาปริมาณตามนี้เลยนะครับแต่นะช่วงนี้นะครับเป็น payday นะครับลดราคาลงมาแน่นอนนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับจากราคา 330 ในปริมาณ 500 กรัมเนี่ยเหลือ 300ถ้วนนะครับ1กิโลกรัม 490 เหลือ 450 นะครับทุกขั้วนะฮะราคานี้แล้วก็จัดส่งฟรีเหมือนเดิมลดราคาแล้วนะฮะทักมาได้เลยนะครับที่เพจนากาซิยาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ เริ่มที่คีลิยันเอ็มบัปเป้ดีกว่านะครับเมื่อคืนก็ชื่นมื่นนะกับรางวัลรองเท้าทองคำนะครับคือแน่นอนครับด้วยผลงานของเอ็มบัปเป้ ปีที่แล้วเนี่ยคือเราไม่ได้แชมป์ไม่ได้อะไรเลย แต่อย่างน้อยว่าก็มีเอ็มบัปเป้นะครับได้รางวัลส่วนตัวอันนี้ถ่ายกับคุณพ่อของเขานะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับเอ็มบัปเป้คือยังไงก็ฝีมือฝีเท้ายังเก่งอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องสงสัยกันนะฮะ คือตอนช่วงแรกๆที่ย้ายมานะครับก็ต้องบอกว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์เนาะ เกี่ยวกับแบบ มาแล้วก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยมี Impact กับทีมเท่าไหร่ แต่พออยู่ไปนานๆเริ่มไปแมตช์ที่ 15 16 17 นะฮะมาถึงเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะยาวไปนะครับ ก็ยิงยิงยิงนะเป็น ต้องเรียกว่าเป็นรางวัลรองเท้าทองคำที่เหมาะสมที่สุดของเขาแล้วนะครับ ลองไปดูภาพบรรยากาศนิดนึงนะครับ อันนี้ท่าใหม่ หลังจากนี้ทุกคนจะได้เห็น2ท่านะครับ นี่ครับนี่ <laughs> นะฮะ แล้วก็นี่ถ่ายกับเพื่อนร่วมทีมนะ อันนี้ครบทีมเลยนะฮะชุดใหญ่นะฮะทั้งตัวหลักตัวสำรองนะครับ ทีมแตกเว้ย <laughs> แซวแซวนะอันนี้ก็ไปถ่ายที่สนามเบนาเบลนะครับ นี่ถ่ายกับวินิซิอุสนะครับ ประมาณ ปีหน้าถ้าเอาดิ <laughs> นะ อ่ะไปฟังบทสัมภาษณ์ของเอ็มบัปเป้กันหน่อยนะครับ ก็ขึ้นโพเดียมนะ พูดถึงเรื่องรางวัลรองเท้าทองคำนี่แหละนะครับ เอ็มบัปเป้บอกว่าขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ที่นี่นะ ผมเนี่ยรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งมากที่ได้รับรางวัลรองเท้าทองคำ ขอบคุณทุกคนสำหรับรางวัลนี้มันสำคัญมากสำหรับผม มันมีความหมายมากสำหรับผม ผมอยากจะขอบคุณเพื่อนร่วมทีมนะที่มาอยู่ที่นี่และคอยช่วยเหลือผมเสมอมา เราเป็นกลุ่มที่ยอดเยี่ยมและเราสามารถคว้าชัยชนะได้มากมาย นะครับ ก็นะก็ชื่นชมนะทั้งเพื่อนร่วมทีมแล้วก็รวมถึงตัวสโมสรด้วยนะที่ นำให้เขาได้ไปสู่รางวัลนี้แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็อยู่ที่ฝีเท้าของเขานั่นแหละ นะครับ ไปดูในโลกโซเชียลกันบ้างนะครับสำหรับนักเตะเพื่อนๆนะที่มาแสดงความยินดีนะครับ อันนี้ก็เป็นตำนานนะพี่มดลูก้าโมดริชนะครับ ส่วนมากใน IG นะอันนี้ก็เป็น IG Story นะครับของเซคิโอรามอสนะพี่มอสนะฮะ คนต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับก็ไปอยู่ในงานเหมือนกันนะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้นี่ บอกว่าทีมแตกทีมแตกเอารูปแบบถ่ายรวมนะ ไม่เหมือนคนอื่นนะ คนอื่นเอารูปแบบรองเท้าทองคำนะครับ สำหรับวินิซิอุสเอารูปรวมเลย ทีมกูแตกเว้ย <laughs> แซวแซวนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับเอ็มบัปเป้นะฮะได้รองเท้าทองคำถ้าจำไม่ผิดก็เป็นรองเท้าทองคำที่3นะครับ อันแรกก็คือกับทางทีมชาตินะครับ ฝรั่งเศส อันที่2ก็กับปารีสแซงต์แชร์แมงและอันที่3กับมาดริด คือเก่งจริงๆ ผมว่า ถึงเก่งอย่างเงี้ย มันก็ยังมีคนสบประมาท เชื่อไหมก่อนหน้านี้มีคนสบประมาทโอ้ไปอยู่ที่นู่นที่นี่อยู่ที่นั่นเก่งที่เดียวแหละอะไรประมาณเนี้ยสุดท้ายนะครับ ผลงานส่วนตัวมันก็บ่งบอกเห็นไหมว่าเขาอะ เจ๋งจริง เก่งจริงนะเว้ย นะฮะแต่ยังไม่พอนะครับ รองเท้าทองคำข้างเดียวไม่พอ เอาบ้องไปอีก <laughs> นะครับ สำหรับนักเตะยอดเยี่ยมของลาลิก้าประจำเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนนักเตะยอดเยี่ยมของทางสโมสรนะครับของเรอัลมาดริดเนี่ย ที่ผมบอกมีแคนดิเดต5คนนะครับสรุปนะครับอาดากือแลได้รางวัลนะครับนักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสรเดือนตุลาคมนะฮะส่วนของลาลิก้านะครับก็วัดจากทั้งลีกนี่แหละนะฮะก็เป็นของคิลิยันเอ็มบัปเป้อันนี้ก็ชื่นชมจริงๆนะครับ ในเดือนเดียวเนี่ยได้2รางวัลโอ้โหมันจะมีความสุขอะไรมากกว่านี้ นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าในเกมกับบาเลนเซียเนี่ย อาจจะได้ลงไม่เยอะนะหรือดีไม่ดีสมมติยิงไป1ลูกเนี่ยอาจจะถูกเปลี่ยนออกอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าต้องเก็บตัวไว้ด้วยนะในเกมกับลิเวอร์พูลกลางสัปดาห์หน้านะครับอ่ะพูดถึงเกมการแข่งขันก็ไปที่ปรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดก็จะเปิดบ้านนะครับพบกับบาเลนเซียเป็นลาลิกาสเปนนะครับนัดที่11ของฤดูกาลนะฮะคืนนี้เวลา 3:00 นนะครับ time zone เปลี่ยนก่อนน่าจะ time zone เปลี่ยนเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วอ่ะยังขึ้น 2:00 นอยู่ นะครับแต่ตอนนี้มันเป็น winter time แล้วนะครับก็คือเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวนะฮะเริ่มต้นนะแต่เขาก็เปลี่ยนช่วงระยะเวลาไปแล้วห่างไป6ชั่วโมงแล้วนะครับอ่ะไปฟังความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะครับเรอัลมาดริดของโค้ชชาบีลอนโซนะครับก็ปัจจุบันรั้งจ่าฝูงนะก็ชนะในโอกราซิโก้เนี่ยตอนนี้ทำให้คะแนนห่างจากบาร์ซ่าไป5แต้มนะครับ เกมนี้จะไม่สามารถใช้งานรูดิเกอร์นะฮะกับบาคาวอาราบานะครับที่ยังคงต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับส่วนในรายของลูนิน <laughs> ก็ต้องบอกว่า ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะแค่ไปช่วยเพื่อน นะขอบสนามในเกมเอลกลาซิโก้เท่านั้นแหละนะไป ตะโกนอ่ะเรียบร้อยใบแดงนะครับโดนแบนในเกมนี้นะฮะส่วนฝั่งบาเลนเซียนะครับของโค้ชคาร์ลอสกอเบรันนะครับผมก็ปัจจุบันรั้งอันดับ 18คืออยู่บ๊วยเลยอะนะ5เกมหลังสุดนะครับในลาลิก้านะเสมอไป2แพ้ไป3นะครับ แต่เพิ่งมาคืนฟอร์มนะครับในเกมโกปาเดลเรรอบเพย์ออฟนะครับกับมาลาเซน่านะก็เป็นทีมจากดิวิชั่น3ชนะไปเลย 5-0 นะครับอันนี้ก็เข้าใจได้นะจากดิวิชั่น3นะครับเกมนี้นะฮะจะไม่สามารถใช้งานรามาซานี่นะฮะเดียกาบี้นะโฟเก้นะครับแล้วก็เบลทานนะครับส่วนในรายของอูโกดูโรเนี่ยอันนี้ซึ่งเป็นเด็กเก่าของเราแล้วก็ชอบยิงเราด้วยเวลาเจอกันนะกับคาเบียเกรานะครับก็ต้องรอเช็คฟิตก่อนคืออูโกดูโรเนี่ย เกมลีกเกมก่อนหน้านั้นอ่ะคือมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่กับมาลาเซน่าเนี่ยเขาลงได้นะ ต้องมารอดูว่าเขาจะพร้อมในเกมนี้หรือเปล่า นะครับเพราะว่าในเกมนั้นนะเขาก็เหมือนจะได้เล่นไม่เต็ม90นาทีด้วย นะครับ มาดู squad list กันหน่อยนะครับหรือว่าการประกาศรายชื่อทั้งหมดนะครับก็ตีโบกุกตัวนะฟรานกอนซาเลสและก็เซคิโอเมสเต้นะครับ <laughs> คือไม่มีลูนินอ่ะโอ้แปลกๆเนาะคือปกติมันจะเป็นแบบกุกตัวลูนินฟรานกอนซาเลสอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงใครก็ไม่ได้ลงนอกจากกุกตัว <laughs> นะกองหลังนะครับเอไดเมลิเตานะครับเทรนต์นี่กลับมาแล้วนะมีรายชื่อนะแล้วก็อาเซนซิโอกาเลลัสฟรานกาเซียนะฮะเมนดี้เฮาเซนนะครับกองกลางนะครับก็มีเบลลิงแฮมนะครับกามาวิงกาบาเบเดชูอามินีอาดากือแลดานี่เซบายอสนะครับกองหน้าวินิซุสนะครับเอนริกเอ็มบัปเป้โรดิโกกอซาโลกราเซียบราฮิมดิอาสแล้วก็ฟรังโกมาสตานตูโอโนนะครับไปดู line up 11 ตัวจริงที่คาดจากเว็บโซฟาสกอร์หน่อยนะครับช่วงนี้ผมเอามาละโซฟาสกอร์เนี่ยคือไม่ไปฮูสกอร์ละฮูสกอร์เอาหลังเกมเอานะครับ เรามาในแผน 4-3-1-2 นะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ก่อนเกมนะอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับกุกตัวนะ back four ก็จะมีกาเลลัสเฮาเซนมิลิเตาแล้ว เบลเบเด้อยู่นะครับเบลเบเด้เป็นแบ็คขวานะครับแต่ก็ไม่แน่เรามารอดูเทรนด์นะครับกองกลางนะครับก็จะมีกามาวิงกาชูอามินีอาดากือแลนะฮะจูดเบลลิงแฮมเป็นกลางรุกนะครับและข้างหน้า2คนนะครับก็จะมีวินิซุสคู่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับบาเลนเซียมาในแผน 4-4-2 นะครับมันจะมี โคเซกายานะครับผมบังอยู่ข้างหลังผมนะครับแบ็กซ้ายนะผู้รักษาประตูนะครับ อากิเรซาบาร่านะครับอันนี้ก็ ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะอันนี้เขาย้ายมาจากบิลเบาอ่ะคือตอนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะได้เกิดกับบิลเบาและอาจจะได้ขายอะไรแบบนี้นะแต่สุดท้ายมาอยู่ที่นี่ว่ะแล้วก็ในราคาถูกด้วยนะครับ back four นะครับคอเรียนะฮะเตเรกานะครับผมโกเปเต้แล้วก็โคเซกายานะฮะซึ่งผมบังอยู่ <laughs> ข้างหลังผมนะครับกองกลางนะครับริโอคานะฮะซาตามาเรียนะเปเป้ลูนะฮะแล้วก็โลเปสนะกองหน้าอูโกดูโรนี่เขาใส่ชื่อมาเลยนะครับแล้วก็ดันจูมานะครับที่ย้ายมาอยู่กับทางบาเลนเซียแล้วนะ ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับถ้าเราไปนับในเกมโกปาเดลเรเนี่ยมันเหมือนจะคืนฟอร์มใช่ไหมแต่ลองคิดดูเขา เจอดิวิชั่น3อ่ะ มันต้องอย่างเงี้ยนะดิวิชั่น3 5-0อะไรแบบเนี้ยนะครับ ถ้าวัดจากในลีกผมว่าฟอร์มเขายังไม่มานะส่วนตัวนะยังฟอร์มยังไม่มานะครับมากสุดได้ก็ได้แค่แบบเสมออะ แล้วนี่นัดนี้ในบ้านเราด้วยเราต้องเรียกความมั่นใจนะครับก่อนที่จะไปเจอกับลิเวอร์พูลกลางสัปดาห์หน้า ผมให้เราชนะอยู่ดีว่ะ แล้วเป้เพิ่งได้รองเท้าทองคำด้วย นะครับ เกมนี้ผมว่า ผมอยากให้ clean sheet อันที่จริงอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าอูโกดูโรเนี่ยถ้าได้ลงนะแม่งมันจะยิงเราอ่ะปีที่แล้วอ่ะเราคาบ้านนะ 2-1 อ่ะ <laughs> นะครับ แต่ปีนี้เราฟอร์มโคตรดีเลยนะครับผมคิดว่าเราชนะได้ นะครับไม่คงไม่ยากเกินควรนะครับอ่ะฟันธงเลยแล้วกันนะครับ ผมให้เราชนะ 3-1 นะเอ็มบัปเป้2ลูกอ่ะอีก1ลูกไม่รู้ใคร นะครับแล้วก็เราโดนอูโกดูโร่1ลูก นะครับทุกคนคิดว่าสกอร์เท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ แล้วก็ไปฟังบทสัมภาษณ์นะก่อนเกมของชาบิลอนโซกันหน่อยนะครับซึ่งบทสัมภาษณ์นี้เนี่ยคือผมยกใจความสำคัญนะครับมี2เรื่องก็คือเรื่องทั่วไปที่เขานะครับพูดในการทำทีมนั่นแหละนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับกับการขอโทษอันนี้ต้องมาฟังกันหน่อยนะครับแต่อันที่จริงอ่ะผมไปโพสต์ลงในเพจแล้วนะแต่อันนี้ผมรวบรวมมาทั้งหมดนะครับ ชาบิลอนโซบอกว่าหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาอันยอดเยี่ยมเนี่ยเรา นะมีสัปดาห์ที่หนักหน่วงรออยู่อีก1สัปดาห์ นั่นก็คืออีก2เกมข้างหน้านะกับบาเลนเซียแล้วก็ทริปแชมเปี้ยนส์ลีกนะเราเนี่ยต้องปิดท้ายด้วยผลงานที่ดีและพลังเชิงบวกซึ่งเกมนี้เนี่ยเราต้องเริ่มต้นกับบาเลนเซียก่อนเป็นอันดับแรก อาจมีการ rotation ในเกมกับบาเลนเซียแต่ไม่ใช่เกมกับวันอังคารในแชมเปี้ยนส์ลีก คุณเนี่ยอาจจะเสียแต้มแล้วก็ได้คืนมาแต่ในลาลิก้าเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะมันคือการวิ่งมาราธอนนะเรากำลังอยู่ในจังหวะที่ดีแต่เราเนี่ยก็ไม่อยากร่วงลงไปนะ มาคิดถึงตอนนี้เนี่ยเกมกับบาเลนเซียกับและก็ราโยเนี่ยเราต้องทำให้ดีจบสกอร์ให้ดีปีที่แล้วเนี่ยเราเนี่ยแพ้บาเลนเซียในบ้านที่เบนาเบลนี่แหละ เราไม่สามารถผ่อนคลายได้นะเพราะเราเนี่ยต้องเคารพพวกเขาด้วยนะกอเบรันเป็นโค้ชที่เตรียมทีมมาดีและบาเลนเซียเนี่ยก็มีผู้เล่นที่มีคุณภาพและเก่งๆเพราะหลังจากที่ชนะครั้งใหญ่เนี่ยบางครั้งเนี่ย นะเราก็ร่วงลงมาได้บ้างซึ่งเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับชนะครั้งใหญ่ก็ไม่มีอะไรก็เอลกลาซิโก้นั่นแหละนะแต่คือประมาณว่าอย่าเหลิง ชนะครั้งใหญ่มาอย่าคิดว่าแบบเอ้ยบาเลนเซียนี่นอนมาแน่นอนในบ้านนะครับขาบ้านมาแล้วนะเว้ยปีที่แล้ว <laughs> นะ ส่วนเรื่องวินิซิอุสนะครับ อันนี้ต้องถูกถามแน่นอนเพราะว่าโหกว่าจะมาถึงวันนี้ข่าวนะฮะสื่อที่แบบเอาไปเล่นเชิงปริมาณเล่นเชิงแบบกระแสนะก็จะบอกว่าเดี๋ยววินิซิอุสแบบย้ายนะฮะเดี๋ยวถ้าทีมเนี่ยถ้าจะย้ายเนี่ยเดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมง นี่ผิดใจกันมีมึงก็ต้องไม่มีกูนี่สื่อไปเล่นแบบนี้นะครับสื่อไทยด้วย <laughs> นะฮะอ่ะมาฟังบทสัมภาษณ์ของอลอนโซนะฮะเรื่องของ วินิซิอุสกันหน่อยนะครับอลอนโซบอกว่าวินิซิอุสได้ขอโทษผมแล้วหรือยังนะอันนี้นักข่าวถามนะ อลอนโซบอกว่าเราเนี่ยก็ได้ประชุมนะกับทุกคนเมื่อวันพุธ และก็วินิซิอุสเนี่ยก็ทำได้ดีนะทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาก เขาเนี่ยพูดตรงไปตรงมานะดีมากๆเลยสำหรับผมเนี่ยเรื่องนี้มันจบไปแล้ว แต่ส่วนสำหรับคำแถลงของวินิซิอุสเนี่ยมันเป็นคำกล่าวที่มีคุณค่าและเป็นพลังเชิงบวก เขาเนี่ยได้แสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์นะเขาเนี่ยพูดออกมาจากใจจริงๆ สิ่งสำคัญคือเขาเนี่ย ทำให้ผมเนี่ยพอใจมาก ขอย้ำเรื่องนี้มันจบไปแล้วตั้งแต่วันพุธ จบไปแล้ว สื่อ นะเพจต่างๆเนี่ย <laughs> คือ ถึงมันจะออกมาแบบนี้นะผมยังไปเห็นนะ ยังมีรอยร้าวอะไรหรือเปล่าเล็กๆนี่ ยังไปขุดกันแบบนี้ คืออยากบอกทุกคนแบบนี้นะครับ เรื่องวินิซิอุสกับอลอนโซเนี่ย ตอนนี้ <laughs> สื่อไทยนะหรือว่าเพจไทยที่เอาไปเล่นแล้วเป็นเชิงลบเนี่ยฟังเป็นสีสันไปก่อน ฟังเป็นสีสัน นะครับถ้าอยากรู้ว่ามันจะจริงอย่างที่เขารายงานอย่างที่เขาเล่นข่าวกันเนี่ยต้องดูไปยาวๆนิดนึง นะครับถ้าสมมุติเปลี่ยนอันนี้ออกวินิซิอุสก็ไม่จับมือเลยอะไรแบบนี้นะฮะก็คือเปลี่ยนออกบนบ้างอะไรแบบนี้ไม่แน่นะเว้ยอาจจะเป็นจริงแบบนั้นแต่อันเนี้ย จากปากเจ้าตัวเองนะครับจากปากอลอนโซเองเขาบอกว่าจบไปแล้วตั้งแต่วันพุธ แต่สื่อไม่จบเพราะว่าสื่อได้ engagement <laughs> นะครับอ่ะนานาจิตตัง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนจากไปนะครับขอฝากกันหน่อยนะฮะเหมือนเดิมสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่นะฮะ Hilltop Coffee Roaster นะครับเมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะฮะราคาปริมาณตามนี้เลยนะครับแต่ช่วงนี้ Payday นะครับลดราคาลงมานะครับ500 กรัม 330 เหลือ 300 บาทนะครับ1กิโลกรัม 490 เหลือ 450 นะครับจัดส่งฟรีทุกออเดอร์เหมือนเดิมนะครับทักเข้ามาได้เลยที่เพจนันกาซียาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้นะครับช่วง Payday เนี่ยมีถึงวันที่ 9 นู่นเลยนะครับราคาถูกลงมาแบบนี้สั่งไปลองกันได้นะครับผมก็ผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่แล้วฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาคุยสดหลังเกมกันคือไม่ได้หลังเกมทันทีแน่นอนนะครับ ตี 3โอ้โห สุดๆว่ะถึงเป็นวันเสาร์นะ คือผมต้องมาอีกวันแน่นอนนะครับแต่พรุ่งนี้ไม่แน่นะไม่แน่อาจจะมาช่วงกลางวันเลย อ่ะเดี๋ยวมารอดูนะครับถ้าผมขึ้นเนี่ยนะครับขึ้นแบบขึ้นไลฟ์อ่ะนะฮะมันแจ้งเตือนแน่นอน คือง่ายๆเลยนะครับทุกคนก็ไปกดนะไปกดติดตามนะกด Subscribe กดแจ้งเตือนไว้นะครับหรือใครที่กดติดตามกด Subscribe อยู่แล้วเนี่ยก็ไปกดแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ก่อนกระดิ่งนะฮะเพราะว่าสมมุติผมกดขึ้นไลฟ์ปุ๊บเดี๋ยวมันจะเด้งไปหาทุกคนเลยนะพรุ่งนี้อาจจะเป็นช่วงเที่ยงพรุ่งนี้นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆคนละ1ไลค์1แชร์นะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหลังเกมนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ